เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านท่านผู้ท่านทุกๆชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็นะฮะอยู่กับช่องของอยากจะพากย์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็ จะมาพากย์มังงะเรื่องผมนี่แหละหานซานเฉียนนะครับก็สำหรับ <coughs> เรื่องนี้นะครับเราก็ ห่างหายไปนานแสนนานกระการเทินจริงๆนะครับสำหรับเรื่องนี้หายไปตั้งแต่ตอนที่ก่อนจะปีใหม่นะครับเรื่องนี้ก็สุดยอดมากเลยนะครับ <coughs> หานซานเฉียนเองก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับ เพจผู้แปลก็แปลเองเหมือนเดิมนะครับก็ใครที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการแปลต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนพากย์ต่อไปกันด้วยนะครับโอเคนะสำหรับตอนที่ 75 นะครับถ้าเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมตอนที่ 75 กันเลย Let's go จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับคือหานซานเฉียนมันกำลังเล่นเปียโนอยู่นะ <coughs> โหเขาเล่นเก่งจังเลยอะเล่นดีกว่าที่หยางเวนเล่นเมื่อกี้อีกแน่จังหวะเอยอะไรเอย perfect ไปหมดเลยอะ น่าตกใจจริงๆเลยอะที่สามีของซูหญิงเซี่ยคือเจ้าชายเปียโนตัวจริงอะโอ้ใจละแก <laughs> แล้วทีนี้พวกเธอรู้หรือยังล่ะว่าใครคือเจ้าชายเปียโนของแท้น่ะ เป็นไงบ้างล่ะความรู้สึกเวลาโดนตบหน้าแรงๆน่ะเจ็บหรือเปล่าหรือหน้าเธอด้านไปแล้วล่ะ <laughs> มันก็แค่คล้ายๆกันเท่านั้นแหละใครจะเป็นรู้ล่ะบางทีเขาอาจจะจัดฉากก็ได้ โอ้ยใช่ใช่ใช่ โห นี่พวกเธอได้ยินใช่ไหมหล่อนบอกว่าหล่อนจัดฉากล่ะทุกคนงั้นก็แปลว่าเธอยอมรับแล้วสินะว่าเธอกับหยางเวนน่ะรวมหัวกันจัดฉากน่ะ เอ๊ะ นี่รองลิวนี่เธอพยายามวางแผนให้เพื่อนร่วมชั้นทุกคนอิจฉาอย่างนั้นสินะช่างแย่ซะจริงๆเลย เธอนี่เป็นคนที่ไร้สาระซะจริงๆเลยนะ ฉันละงึดไหล อย่าโกรธไปเลยนะที่รักเดี๋ยวผมจะไปหาคุณลุงเพื่อหาใครสักคนมาช่วยพวกเราอีกแรง ผมจะทำให้เธอคุกเข่าขอโทษคุณเลยคอยดู ฉันอยากให้ยายนั่นและซูหญิงเซี่ยกับเจ้ากระจอกนั่นอับอายอยู่ที่นี่แค่ยายผู้หญิงที่ตระกูลซูไม่ต้องการกล้าดียังไงมายุ่งกับฉัน ไม่ต้องห่วงที่รักลุงก็รู้ว่าลุงผมเป็นใครพวกนั้นทั้งสามคนจะต้องจำไปจนตายเลยละ <laughs> เฮ้ย ใครมันกล้าฉีกหน้าหลานสะใภ้ของฉันกัน ใช่แล้วครับคุณลุงพวกมันก็รู้ว่าลุงเป็นใครแต่พวกนั้นน่ะก็ไม่ไว้หน้าลุงเลยสักนิดเดียว <laughs> นั่นน่ะเป็นเหตุผลที่ผมมาขอความช่วยเหลือจากลุงที่นี่อย่าโกรธเลยนะครับที่ผมกับรองหลิวทำให้ลุงต้องเสียหน้าพวกเราไม่อยากให้ลุงเสียหน้าเลยนะครับ ยี่ <laughs> เข้าใจแล้วนายกลับไปก่อนเดี๋ยวฉันจะให้คนตามไปช่วยทีหลัง หยางฉี ไอ้ลุงเคี้ยนี่ชื่อหยางฉีนะครับ งั้น เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะที่รัก เดี๋ยวผมมานะ ด้วยนิสัยของหยางเวนแล้วพวกนั้นไม่ยอมจบง่ายๆแน่ ฉันต้องไปหาหยางฉีเพื่อจบเรื่องนี้ซะแล้วล่ะ <laughs> เย่เฟยก็ถามข่าวฉันอยู่ด้วยตอนนี้คงสร้างความวุ่นวายไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วสิ3 ปีก่อนหลินหยงได้รับคำสั่งให้ดูแลกองกำลังในพื้นที่สีเทา ในทางกลับกันหยางฉีได้เปิดการติดต่อของฉันกับเมืองหยุนเผื่อในกรณีฉุกเฉิน นี่คือที่ทำงานของเขาเหรอดูเหมือนว่าฉันจะมาที่นี่เมื่อนานมาแล้วสินะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องนี้พวกเราพี่น้องได้จองเอาไว้แล้วเว้ยฮ่าฮ่า พวกแกออกไปให้หมดเลยฮ่าฮ่า เอ๊ะใครอะ คุณเรียกคนพวกนี้มาจัดการซูหญิงเซี่ยงั้นเหรอ เดี๋ยว จะ นี่มันเป็นความคิดที่ไม่ดีเอาซะเลยซูหญิงเซี่ยยังเป็นสมาชิกของตระกูลซูอยู่ แล้วมันยังไงล่ะจะอยากให้ยีบ้านั่นก้มหัวให้ฉัน จนไม่สามารถยกหัวขึ้นมาเสนอหน้าอีกได้เลยและคุณลุงจะสนใจตระกูลซูไปทำไมกันล่ะ นายน่ะ ขี้ขลาดทำให้ภรรยาถูกรังแก อยากให้เป็นแบบนั้นหรือไงกันน่ะ ใครอยากจะเป็นไอ้กระจอกแบบนั้นกันล่ะโอเคเอาตามที่คุณว่าเลยที่รัก ผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละและจะบอกให้พวกนั้นเก็บเป็นความลับ อ๋อ สวัสดีพี่น้องมีอะไรเข้าใจผิดกันหรือเปล่าครับพี่น้อง เอ้ยอะไรวะอยู่ดีก็ว่าพี่น้อง เฮ้ย แกเป็นใครกันวะรีบๆไสหัวไปให้พ้นจากสายตาฉันได้แล้วงั่งเฮ้ย ยายผู้หญิงสองคนที่อยู่ตรงนั้นฝากพวกนายจัดการมาทีนะ เฮ้ยหลีกไปซะ เอ้ยเอ้ยอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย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 โอ้โหคนสวยค่ะแต่เป็นถึงไม่มีผู้ชายอยู่กับพวกเธอเลยล่ะอยากไปดูกับพวกพี่หน่อยไหมจ๊ะ เอาผิวเนียนๆของน้องเนี่ยพี่ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะขอผมจับขอผมทัชหน่อยสิ เฮ้ยน่าเสียดายจริงๆที่สาวสวยแบบพวกน้องยังโสดกัน เห็นไหมพี่ เห็นไหมลิ้นพี่ออกมาแล้วนะ เฮ้ยนี่พวกคุณเป็นใครกันนะ นี่เป็นห้องส่วนตัวของพวกเรานะออกไปได้แล้ว เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยนี่แกกล้าได้ยังไงมายุ่งกับฉัน แต่ว่า เราหรือพวกเราเป็นเพื่อนร่วมชั้นเธอนะมาทำอย่างนี้ได้ยังไงกันอะ นี่เป็นพื้นที่ของลูกของหยางเวนใครมันจะกล้าเข้ามาที่นี่เพื่อสร้างปัญหากันนะ นายพูดเรื่องอะไรนะนายก็เห็นนี่พวกนั้น ไม่ฟังสามีฉันสักนิดเลย หือบางทีหน้าโง่ของนายอาจจะไปทำให้เท้าของเขาโกรธก็ได้นะ นี่ รองหลิวนี่เธอจะทำขนาดนี้ เพราะเราสองคนไม่ถูกกันไม่ได้นะ <laughs> สู้หญิงเสียเธอหลอกผู้ชายไปกี่คนแล้วล่ะ ใครจะไปรู้ล่ะบางทีผู้ชายพวกนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเธอก็ได้นี่นา <laughs> เฮ้ย ว้าไอ้คนสวย นี่คุณลืมไปแล้วเหรอว่าเมื่อคืนน่ะเราสองคนน่ะแอบแซบกันเด็ดจัดเลยแค่ไหน แซบจริงๆอ่ะ ฉันล่อซะเธอลุกจากเตียงไม่ไหวเลยนี่นะ สุดยอดไปเลย นี่ไอ้ตอแหลฉันไม่เคยเจอแกสักครั้ง เอ้ยอะไรกันอีดอกนี่ ยี่ แก กล้าไว้ฉันอย่างนั้นเหรอ ตอนที่76นี่แกกล้าได้ยังไงมาตบเพื่อนฉันยะฉันจะเรียกตำรวจมาจับแกเดี๋ยวนี้เลย ฮะ เรียกตำรวจกันเหรอ <laughs> ฉันเข้าออกโรงพักไม่รู้กี่ครั้งแล้วในเดือนนี้เนี่ยแกคิดว่าฉันจะกลัวตำรวจกันเหรอ <laughs> ตอนนี้ที่โรงพักก็เหมือนบ้านหลังที่สองของฉันแล้วล่ะเว้ย แค่กลับบ้านอีกสักครั้งก็คงไม่มีอะไรเสียหรอก <laughs> เฮ้ย ยังไงก็เถอะถ้าอยากมีผัวหลังจากที่ฉันออกมาจากคุกแล้วก็แจ้งเลยสิจะได้รู้ว่าไผเป็นไผ <laughs> อยากรู้สึกถึงความรู้สึกที่มีคนมาทุบประตูบ้านทุกวันหรือเปล่าล่ะสาวน้อย <laughs> เอ๊ะ นี่รองหลิวนี่เธอต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ นี่เธอเกลียดฉันเพราะผู้ชายที่เธอชอบสมัยเรียนมาชอบฉันเธอเรียกคนมาตบฉันเพราะเรื่องแค่นี้เนี่ยนะ สู้หญิงเสีย คนพวกนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันทั้งนั้นเธอทำตัวของตัวเองตั้งหากล่ะอย่ามาใส่ร้ายฉันนะ ใครบ้างล่ะที่ไม่รู้ว่าเธอแสแสร้งทำเป็นไร้เดียงสาแต่กลับมีความสัมพันธ์กับผู้ชายหลายคนนะ <laughs> นี่ รองหลิวนี่เธอกำลังพูดถึงตัวเธอเองหรือเปล่าน่ะหญิงเซี่ยน่ะไม่เคยคบใครเลยในโรงเรียน แต่เธอน่ะเปลี่ยนผู้ชายทุกๆ3 วันแบบนั้นคิดว่าพวกเราจะไม่รู้หรอ เอ้ย พูดอะไรไร้สาระนะนางนี่เดี๋ยวจะฉีกปากของแกซะ อ้าวตีกันแล้วไอ้สัตว์ไอ้ ตีกันเลย เอ้ยเดี๋ยวเอ้ย โมงอยู่อะไรอยู่วะเฮ้ยพวกแกเห็นที่ใหญ่สองคนกันรุมเมียฉันอยู่หรือไง ไอ้เย็บบ้านี่หยุดสิวะ จับพวกมันไว้ให้ฉันเย็บผู้หญิงโสโครกกล้าทำร้ายฉันอย่างนั้นเหรอ เย่ แกบังอาจมาตบฉันกล้าดียังไงถ้าแกไม่ก้มหัวขอโทษฉันแล้วก็อย่าหวังว่าจะได้ออกไปจากที่นี่เลย หญิงเสีย อีสัตว์ไอ้ เฮ้ย นี่อีดอกนี่กล้าได้ไงมาตบเมียข้า ผัวอยู่ไหนทำไมไม่มาสักทีละวะณที่ห้องที่ไอสารเฉียนมันไปนะ พี่ชาเฉียนลมอะไรหอบพี่มาที่นี่เนี่ย วันนี้ฉันมางานเลี้ยงรุ่นกับภรรยา ก็เลยมาหานายสักหน่อย เราไม่ได้เจอกันมาตั้ง3 ปีนะฉันกลัวว่าพวกนายจะลืมฉันไปแล้วนะสิ พี่สารเฉียน ผมจะลืมปี้ได้ยังไงล่ะครับ ถึงแม้ผมจะลืมนามสกุลของตัวเองไปก็เถอะนะแต่ผมไม่สามารถลืมความใจดีที่พี่ฉานเฉียนเคยมีให้ผมได้หรอกนะครับ <laughs> หยางฉีถ้าฉันสามารถให้อะไรนายบางอย่างได้แล้วก็ ฉันก็สามารถเอามันคืนมาได้นายเข้าใจใช่ไหม พี่สารเฉียนนี่ผมมาทำอะไรผิดไปหรือเปล่าครับพี่ ผมขอโทษพี่ แค่พี่เอ่ย แค่พี่เพื่อเอ่ยผมจะปฏิปรับปรุงเดี๋ยวนี้เลยครับ <laughs> ไม่มีอะไรแค่อยากจะเตือนเอาไว้ ฉันไม่อยากจะจบความสัมพันธ์3 ปีของเราด้วยน้ำมือของฉันหรอกนะ พี่ชานเฉียนโปรดวางใจได้เลยครับ หยางฉีผู้นี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงผู้ซื่อสัตย์ของพี่โดยไม่ปริปากสักคำเลยครับ <laughs> ยังไงก็เถอะหลานนายชื่อหยางเวนใช่ไหม แกบอกเขากันเหรอว่าเป็นคนมีหน้ามีตาน่ะ หยางเวนเป็นหลานชายของผมครับแต่ผมปฏิบัติกับเขาเหมือนลูกแท้ๆเพราะว่าตัวผมเองไม่สามารถมีลูกได้ครับเลยจะให้เขา มารับช่วงต่อกิจการในอนาคตครับ พี่ฉานเฉียน มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ เฮ้ยพอเถอะ หลานสะใภ้นายมีปัญหากับเมียฉันนะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก นายช่วยเตือนเขาหน่อยสิว่าอย่าโวยวายให้มากนักนะ โอ้โหพระพุทธรูปไม่นะ เด็กนั่นที่หยางเวนบอกให้ผมมาหาคนมาจัดการ ก็คือชื่อชูหญิงเซีย ฮะ เกิดอะไรขึ้น อ่ะพี่ฉานเฉียนไปที่ห้องส่วนตัวและดูสักหน่อยเถอะครับเมื่อกี้หยางเวนมาขอให้ผมส่งคนไปที่ห้องนั้นหน่อยนะ เอ๊ะนี่แกว่าอะไรนะ เฮ้ย หยางฉี มึงจบเรื่องนี้เจอกูแน่ แกควรจะอธิษฐานกับพระเจ้าให้หญิงเสียปลอดภัยซะนะ ไม่งั้น เฮ้ยไม่งั้นฉันจะฝังทั้งแกและตระกูลไว้ที่เดียวกันซะเลย จบแล้ว ตอนนี้ขนลุกมากเลยนะครับสุดยอดเลยว่ะพระเอกเรา ตอนต่อไปต้องมาเลยนะครับสุดยอดนะโอเคนะครับใครที่รับชมจนถึงตอนนี้นะครับก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับหาชานเฉียนนะครับตอนนี้สนุกมากนะครับตอนที่76นะฮะก็เราจะมาดูตอนต่อไปนะครับว่า อาจารย์เฉียนจะไปช่วยภรรยาของเขาได้ทันหรือเปล่าหรือว่าจะจบแบบไหนนะครับก็ นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการพากย์ต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้แปลต่อไปนะครับก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับช่องอยากจะพากย์ V2 นะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องอยากจะพากย์ V2 กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้พากย์มังงะต่อไปนั่นเองโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมากเลยเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
กูจะแปลอีกที2 อาทิตย์หน้า